สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการชำระเงินเพื่อสั่งซื้อตู้ฟักไข่ตราไก่ชน ผ่าน PayPal Account หรือบัตรเครดิตนะครับ วิธีการก็คือเมื่อท่านเข้ามาในเว็บนะครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับตู้ฟักไข่นะครับ ให้ท่านเลื่อนลงไปด้านล่างสุดนะครับผม ก็จะพบกับปุ่มชำระเงินผ่านบัตรเครดิตและ paypal นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าชำระผ่านบัตรเครดิตและ paypal Account เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ทั้งหมด 4.4% นะครับ บวกกับ 11 บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมปกติในการดำเนินการของ paypal นะครับ วิธีการก็ให้คลิกไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับผมหากท่านมี paypal Account อยู่แล้วเนี่ย ท่านสามารถกรอกรหัสและ Password เข้าไปได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีเมล ส่วนหากท่านไม่มี paypal Account ท่านสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตได้นะครับ โดยคลิกตรงนี้นะครับผม จากนั้นให้ท่านกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเครดิตของท่านนะครับ ประเทศหมายเลขบัตรนะครับ วันหมดอายุของบัตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลข3หลักข้างหลังบัตรนะครับ ชื่อในการจัดชื่อและที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับผม แล้วก็จังหวัดนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับผม และสุดท้ายเมื่อท่านกรอกรายละเอียดข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านมากดปุ่ม Pay นะครับ จากนั้นก็ระบบก็จะทำการ confirm ยืนยันในส่วนตามระบบของบัตรเครดิตของแต่ละธนาคารนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ